ไม่ชุกค่ะไม่ชุกแค่ไหนเมื่อในข่าวมัดทบงานนะครับเขาแทงในรายการใต้สยามนะครับในวันที่17 11จ็เดือนปีสองเซเวันเนาะเัานขาวมาตกตักกันแทงลองเงาไล่การบันการเมืองในเมืองหุ่มตุม๋มในเมืองใต้ปัดปืนนะครับลองปลอมีกุนเมืองลองสังคาดเจ้าเลยปลอมีกุนเมืองในะะี่ะนัเนาะลองอยู่สร้างกินเช้าในเมืองใต้ปัดปืนในเมืองหุ่มตุม๋มจนะไหนมันมีลองหยับขึดมาก,กู้มือกู้วันในะะี่ะนัเนาะข่าวก็เลยหันเข่าหลานหลายลองหลายชื่อหลายเมีย้ยวในรับก็ดีข้อข่มลองก้นเมืองใต้เข่า กุญคลือไตเขาข่ปาดังขาวเขาในคณะนาะอันนับขาเกิดเป็นมาเป็นเจ้าคือไตเป็นปีนอกไตเขาขาก็มาเชิงว่าเปิ้งปอใจอยู่นี่ขณะว่าเขาเป็นคือไตเหมือนตั้งแต่คือไตเมืองไตเขาขาก็มีหลงอ่าขึ้นเยอะมาสูงอย่างป้อไตเขาขาเป็นเป็นไตคือใหญ่คือหลงในกูเจ้าคือในเมือหุ่นตุ้งในไตก็เลยว่าเป็นอันอ่าอันที่หนึ่งอยู่นในขณะอันอย่างเชื่เปิ้อนอันมีชื่อเสียงใกล้กาด เดี๋ยวกำไรกว่าซ้นเมืองใต้ห้าขาเล็กๆกว่าลานหลายมิยว้วสำดีฉีเพจจึงอยู่ว่าแท่งในขณะว่บาบินสูงเก้าห,าหา้มามว่าบินลูกลานหาา้าขาเมื่อนานเยอะขึ้นมานั่นย,ยีอยู่ในเมืองใต้ห้าขาในเมืองหุ่นตุ่มจะไหนก่อนมันมีหลองหยันนบผืดในขณะเมืองมันเมืองหุ่นตุ่มมันเล,ล็กๆกวนคือใต้หัวก่อเล็กๆกว่าลานหลายมิยว้วหนึ่งก็ไปวนกว่าหนึ่งอันหนึ่งหลองสีแต่วันในเมืองใต้หมู่เหลียวในมันมีหลองสุกชัก เป็นปังตึกกูเมื่อกูวันจะก,กดตั้งชื่อมันยึดอันนั้จึงเมืองเสียก,กว่าดังเลยไปนั่งเลยก็มีลองหลดพีมนันหนังกันยื้อกันไตหนังกันยื้อกันออ่อ่าามือเหลียวกลัเมืองไตเข้าขาในขณะมือกูปอกเขา้าขา,า,าอันเข้าขาย่าเกิดมาเสียเลยต้องเนะี่ยจะมือเข้าขาที่เป็นหล่อนเล็กหล่อนแหลงจะมือปานอูเขาแมวเขาหาหากินเลี้ยงต้องเลี้ยงเขาขามาเลยหับคุรีคลรลเลยลกูชื่อมันในขณะ,ะเลยไปชื่อมันนะครับ ก้อยกากรรมในมือกุปะเขาข่าหันซึ่งมานเขาขับกูขนาดเนาะก้อยกาเมื่อเหลียวในอ่าคนในเมืองไต้หลายหลายปีหลายหลายก็หลายหลายวันหลายหลายเว้งอ่าอุบกันว่องว่องแงงว่ามือกุปะเขาข่าหันมันมากเขาขับกูมื่อเหลียวในวันมานได้ขนาดเขาข่าหันชื่อไทยเขาข่านังกันมากเลยก็เขาข่ายังยังกูมื่อเหลียวในขนาดเนาะก้อยกาเป็นชื่อไทยจุ่มเลยหมู่เลยในเด็กเขาวกรมจังหลัดอ่าก้อยกาพรอมมีวันคนเมืองไในปุนาเทืองนั้นในขนาดเนาะอ่า มุกปอข้าขาขู่ซึ่งมันกำเนิดึกงไต่ข้าขาข้าขาเลยกโงนี่ครับไกวกาบว่าเขาวันในวันในศูนย์มันเปลี่ยนที่หื้อซึกงไต่ข้าขานั่นมันเฮ็ดจืดหือต่อไปวันกุญมันไต่ข้าขาจืงในข้าขากับหูในขณะไกวกาเมื่อเลรยวในี่ยเจอเคบไต่ข้าขากุญหนุ่มไต่ข้าขาอันอยู่ในเมืองหมตุ่มในเมืองไต่ปัดปืนในเมื่อเรยวเลยผาดยานเฮื่อยยานเย้ยานปือวช่างลานนะอยู่ในเมืองหมตุ่มในเมืองไต่ข้าขาเนี อําม en ีล่องเกี่ยวซ่าอํามีลองรัดเผี่ยมีล่องหากินง่ายไปหลุมอํามีลองเกี่ยวๆซื่อๆนี่คั่นเนาะอําสร้งห้ามีลองสร้างห้างคั่นเนาะอ่าคนหนุ่มใต้คนหนุ่มผู้หญิงจะได้ก็บ่เป็นหนุ่มหญิงหนุ่มนี่คั่นเนาะอ่ารองหากินเรืงต้องให้กง่ายมาลุมมีปลายมีลามเกี่ยวซื่อๆกมีเลขกลุ่มชกชักกลุ่มโดอ่าจุ้มสึกนั่นจุ้มสึกไนกลุ่มโอ่าสึกมันกลุ่มกปังตึกกลุ่มปายปังตึกอ่า ำว่าจุมนั่นเก็บซึกซึกไต่ขาขาก็เก็บซึกเก็บซึกอันใจว่าไต้าขาก็เฮ็ดซึกไต่ข้าวขาขือเหลียวหมูเหลีวจุ่มเหลียวใช่ะซึกไต้าขาก็มีชอบหมูสองจุ่มนะั้เฮ็ดจุ่มนั่นทมอกันม่ยืดจุ่มนนเฮ็ดจุมนทำออนกันยืดจุ่มนั่นไตขาหนังกันก็ยืดกันมือกูเมื่อกูวันใน่ะน้เผอก็อันนี้เผเข้าใจว่ามาบว่าขาขาเลยเชเลยนี่อาย่นาะยอดบว่าเผืก็หัน้นะสิตายู่หมูเลียวก็เย ไปยันเฮื่อยันยี้ไปปังตึกย้อนช่างหลานย้อนเชืกไต้เข่าไต้ตัวไต้เขายื้อกันนะครับเนาะเหมือนที่อย่งเชืกไต้เขาก็เก็บลูกปอมีคนเมืองไตก็อันนี้ก็ย้อนเปลนเป็นลูกปอมีกุลมังไตแยกก็ทจำแปลงต่างจุ่มต่างคึนนะครับเนาะว่าเป็นจุ่มอ้อยลิปอดห้องจุ่มนั่นจุ่มนี่ก็ขึ้นมาเก็บลูกปอมีคนเมืองไตว่าเก็บซึกอ่อนกันไปแยกกอบกขวันเขาสวนมาว่าเป็นเชืกไต้ก่อลิจุ่มจุ่มอ้อยลิกุลิจุ่มอะไรก็ย่อ มาเก็บเข่าเก็บเงินเก็บปัสสึกเหมือนจะว่ามือกูปลักนี่อ่าว่าเก็บซึกเหมือนจะว่าว่าต้องผ่านก็ทีไรต้องผ่านก็ทีไรกว่าเฮ็ดซึกนี่ขนาดเหมือนเมื่อเลี้ยวหน้ายันเป็นเจ้าหือหลานเลยบางจุมก็เอาเงินบางจุมก็ไปถึงเอาเงินที่ใครก้นเงีบเอาลิบเอาเลี้ยงกลางคำกลางคืนเข้ามาในวันในศูนย์ในกองมีนี่ขนาดนี่เป็นข่าวเงาในพุ้นตีนเป็นกบลัดกันว่งแยงทีงไหนนี่ขนาดแต่ว่าขขาวก็มาแบบว่าทำเป็นเจิกนี่ค่ะเหมือนจะว่าเขาขายเป็นขึ้นไต ก็ถูดิให้ตับสึ่งใจมิลเหลวไงก็มือกุบก๊อกนะครับเนาะไกด์กล้ามเหลวนี่จุ่มนั่นย้อนมาอันเจ้าคือใจก็เขาขาดนี่เลยกว่าปันอ่าเอาเงินก็ต้องปันก่อนเลยตีเอาเงียบเอาอ่าอันเซจ้าคือเขาก็มาเก็บเจ้าคือเขามันเป็นยังไงขนาดน่ะนะมันก็เขาขาดเลยกูเลยไปย้อนช่างหลามือเหลวนี่ยซึกมันก็มันเรียกว่าอ่ากูทัดเจ้าเชี่ยหาวเฮง ยอ้อนสั่งละยอ้อนมือเหลียวซึกมันนั่นกันก็ก้นเจ้าคือมันนั่นกันก็พุ่ยยิ่งขนมาอ่ามีจุ้มอ่ตาตังจุ้มใหม่จุ้มยิบกองกังจุ้มใหม่ขึ้นมาว่าเป็นจุ้มอ่าพีทีเอฟว่าอ่าหลายๆจุ้มในขนมที่เขาขาดไน่เข่ากันอยู่ในอันเป็นมือเหลียวได้อันเฮาแห้งเป็นจุ้มพีทีเอฟในขนามพีทีเอฟเนี่เป็นเป็นจุ้มก้นเมืองอันติดตังขึ้นมาสิอ่าเฮ็ดให้ก้นมานอ่าซึกมันก็อ่าล้ำตีเง็บปุ่ยยื หาเหฮางเฮงหันก้นเมืองประกาศทีเลยก็เนว่าเป็นจุม้มพีดีเอเสียตีงับเฮ็ดหายวายืดเปียดอันเป็นเจ้าในคะนมือเห้่าก้นเมืองขันมันอยู่หยับลองเนนส้นอนเสียจังหวะหฮงการก้นหนุ่มในเมืองหฮมตุ้มในคณะก้นหนุ่มยิ่งหนุ่มใจว่าเป็นเจ้าเครื่อไต้กุลีเจ้าเครื่อมันกุลีเจื่อเป็นก้นเมืองนั่นก็เลยไปยานเมืองยานวันเกิดเมืองนอนบอกกว่าดังเมืองเข่กว่าดัง มึงแลาวมึงอย่างมึงไทยมึงอ่ามาเลเซียมึงเชื่ออยู่หอบในมืองหงุดหงิมานั่นนี่ขนาดน่ะอ่าเผืมีปีเงียบผืมีต่างวนเผืมีอ่าตื่นตั้งกว่าดังเลยไงเผื่อมีปีนอกจะเคยอยู่ต่างเมืองจะในก็อ่าเข้าดังเลยไงกว่าหรือไงกว่ามันดีกว่าดังนั้นในขนาดมือเลี้ยในจังหวะในเมืองมานมืองหงุดหงิดมึงไตยค่ในมันมือจึงงานงายมึงกวรเงี่ยบในขนาดเป็นมึงหงายเงี่ยบนี่ค่ะมือนอย่างเขาข่าวนกวนขนาดเขาอ่าพอมีกุเมืองก็ dù lý lì còn mi mọc to cái hơn mà à, bom mì vào côn mương cả cả hay ăn canh nước tróc mà nó sôi nó hơi co, co giệp nhem mọc quá, này căn nào à, biết này các, mang chưa có lấy bài bằng tức mang chưa, mi bằng tức có quạt xoay cả sôi, co giệp nhem mọc trung sức ăn hàng cẳng vậy, bom mì côn mương à vu quay, malau vu quay cái giệp à này à muối trung sức chế phun đi giệp mi để côn mương lệ à ủ trà quay nào มือนเดิมเลครับมือนหนังขาวใันก็ขาวก็เลยหันขาวมาจักหนึ่งขอันไนก็เหมือนกัมักแตกเส่ต๊กเสือืนเยกวนวันตีสีป้นี่ครับในลูกไกวหลังหนึ่งเนี่ยในก็เป็นเพชซึกเหมือนกันครับจุ้มวุลิพุทองจุ้มซึกไต้อขาไต่ต่อไต้มันเป็นยังไงครมือเหลีวเนี่ยเฮียไทยไต้อขาตุกข้าหยับผืดอ่าเราจังนีะเหรอปิว่าเหาขาเออ tay nâng khơi mình có trong mình sức Này nào Sức nâng Quay một liều này mình Tay này tay khơi liều của mình sức sống chúm Sống chúm thầm dây và Thuộc mô phá quam ngay giúp mươi hạc bèn cắn Cáu trăng mơ mơ trăng ao a Áo Tên Mà xa ao thể chơi trô châu cao xế cắn tôi thường mơ อ่าสังฆาตารยปรหมีกุญมองก็ยำตุกย้อนมายาวว่าลองอ่าให้กุดลือปังตึกตัวนาถึงปรหมีกุญมองหันนาปรหมีกุญมองอีกหนึ่งอ่ารองอยู่เช่าอยู่ลองอยู่ช่างกินเช่าโปรหมีกุญมองมันหยับผืนนาใหญ่แต่ใครฮ็ดกินกันเลี้ต้องก็หยับอ่ขาข้าวชอมให้ซอมหน้าก็เปลีนปางตึกข้าวปัดเข้าเอาข้าวนำก็เป็นปังตึกอ่าเนี่ยนี่ค่ะอ่าออกว่าออกซาปรหมีกุญมองใครเฮ็ดกินป้อยกินป้อยหลู่อ่ากวาหลูกว่าไว้ก็หลู้ายปังตึกนี่ค่ะ เมือนเจ้าหนังอันเข่าออกมานีนก็พองก้นวันไปเพศซึกอยู่นั่นนะครับปางตึกสืบเปลี่ยนกันแท่งตีเครื่องส่งเจเวงสีป๊อนันนี้ค่ะหมากล้งแตกใส่เฮินก้นเมืองวันเอาก้นวันหลังหนึ่งไพ่ไม้ลูกไกววันไหนอันนี้นก็เ็นเจ้าไนขนาดอ่าตั้งแต่เอามือวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสี่โปนมาไหนนะครับง่ายง่ายค่ะ ขณะป้อมมีวันกุนเมืองเขาขาไปปากตึกเพชรตึกก่อตั้งเฮือนดังยี่ก็ถูกหมากโรคใส่วก็ถูกไายใหม่าฮื้นหว่านเลยพอขึ้นเฮือนก็เหมือนจะมือหันเฮือนเจ้าเก่าก็ย่าลูกกลวยแล้วก็ไายใหม่เจ้าไหนก็มันมีในขะนอมันอยู่เจ้าไหนค่ะแต่ว่ากุนเมืองเขาขาในอยู่ดีเลยก็หลับเพจพอเดีมาหลับถึงลองกุนหนุ่มใต้ผู้อ่าหนุ่มห้าใจยิงขานกว่าต่งว่าแต่เมืองว่ากว่าเมืองเขียก็หลีมาเมืองไทยก็หลีในขะนอ เปนหูวันในเมืองหมตูม,มานในมันมีลองสุบซักวันเมืองบุกัดเย็ยนสิไปโกนไปเขาเมืองเป้นนํำเลยก็เข,ขึ้นถูกเจ้าหน้าทีว่า่าเป็นนลวงปองจึงในเมืองป้นว่าถูกเคสกินเอาเงินลองแห่งการยันเมืองเขาขาดในขณะกระเพือเขาขามีวันเขาขามีวนันมีเมืองเขาขาดอ,อยู่ทางกินเช่าอะไรกับเมืองเป้นก็ขึ้นถูกป้นหลอกเงินเจ๊กเต๋ง ปี้กินเหาในขณะมือเจองือลาในว่าเฮ็ดวัดเฮ็ดไหวก่อปืนดีหนึ่งอิดหนึ่งออดก่อปืนดีใจเป็นเฮียงเงินอ่าขนาดขนาดอ่าเฮ็ดวัดเฮ็ดไหวก่อกะอ่ามาเป็นเจ็ดอ่ากดทัดลองดักเป็นคู่ชิบเกาก็เอาเงินอ่าพอที่เฮ็ดวัดเฮ็ดไหวในขณะมันเปจองี้นะค่ะอ่า กอดังเลยก็ไปดังเลยก็หยาบในะคณะลองสภาวะใต้เท่าขะมือเหลียวในมือเหลียวในปืนก็ดีขึ้นสิบเพ็ดวัดไหวเย่าในเมืองไทยก็มันเป่นก็ดหลอกเงินในคณะหลอกเงินจึงละเต็กเตียงเอาเงินเท่าขะกาวัดกาไหวก็กาขึ้นในะคณะยอดเป่นช่งางละในเมืองเท่าขาอยู่เม่อไรไปเข้ามาอยู่ในเมืองเป่นเมืองเป่นก็เป่นก็สาหัางเฮ็ดเ,เอาเงินเท่าขะในคณะกาวัดกาไหวที่ไหนในคณะ ยัเนเอยู่ในเมือเขาก็หาก,กินเลอกต้องก,กว่าจอมนจอมไฮจอมถงจอมเครื่อก็เหยีบยหามากเส้นในขนนอ,อมือนัง้อมูลขาวในขนนองกวเกีแมเหยีบ่ยหมากอําจังอ่าเข้าห้องยานะครับอ่าถึงตีไรเตขาเตัวหนึวันไหในขนนอในมอมน,นึงนะครับอ่ากวนวันในจีวงจกแม่ก้กนหนกว่าเหยีบยยหมากมือลือนออกถูกเปิอนี่ครัะคะบปนมานั่นหมาเจ็บเาแห้ง ย้อนปังตึกอเล่ออ่ำจังกว่ายดยาตีห้องยาในเวียงนะครับหึงหิมเหลือนเลื่อนชุดถึงไรแตบดินเปดวันไหนอ่ำไลยการถยาวยอดปืนสังหนานยอดปืนปังตึ้อผ่าไว้อ่ำจังเขาเวียงนขณะกัมฤกษุดมากกว่าเลยเข้ากว่าก็จางยอดยาอย่างไรแตบเป็ดก็ในขณะมันเป็นจังนะครับลองพีกลมือเขาครับ อ่าอำเภอปางตึกกอหลีเป็นปางตึกกอยาวในคณะลองหมากลองสังกอจุ่มสึกจิบกองกลางว่าเป็นสึกใต้ยาวข้ามมาจุ่มหลีในคณะผักก็มีใจลอมอ่ามากโฮเตะลองตาตีว้วนถึงว้วนกว้างอันว่าได้เป็นศูนย์ที่เฮ็ดกินหากินยังต้องบ่มีแม่คนเมืองเอ้อเฮาข้าถูกหลีห้างหมากในศูนย์ก็ติว่าเฮาข้าห้างกว่ามีจุ่มเลยมาหยิบเฮาข้าก็ใกล้เลยมาเก็บก็ปอดเจ้าศูนย์เจ้าเฮื้อเขา บ่แม่นคนเมืองเขาหากินยังต้องมาต้องสาวาสัตวศูนย์ในศูนย์ในหึกเพิ่นสิมาหยิบยานในอันนีู้ถึงแล้วนะครับมันจังได๋ครับคนเมืองใต้เฮาครับก็มจเฮาคมึกนี่ก็เฮาคมนว่าเฮาคอันมีลองอันียินโจมรับตอนน่ะมีลองทิงอใจลอง กาหื้อยอดในคณะยอดก้อยก้อยชางหลานในก้นในปืนตีมบ่เป็นปอดเลยปลอดนั่นจำจุ้งเลยจุ้งนั่นในมันทำจางหลานออกปากนนในคณะเติมในข่าวยอดทางหลานในยอดปือว่าชึกงไต้เข้าขาในอ่ำให้มีลองเฮ็ดให้กุนเมืองไต้ก้อยเจ้าคือไต้เข้าขาให้มีลองหั่นเจอเป่งปอดเจอ,อห,มจมห่มจุ้มฮับตอนยิ้มจุ้มเฮ็ดให้กุนเมืองไต้มีจือเสียงเฮ็ดให้อยคือไต้หลอดเพอหม่มรวมบรรกกนเมืองไต้เจ้ในมันมีอะไรในคณะยอดมีแต่ว่า เอามันหน้าตัวชาใส่กันสีก็เฮ็ดในปูมีคนเมืองตุกข้าเลยไปเพอ่าปายันเฮิรนเยกว่าต่างว่าต่างเมืองลูกลูกลังลูกหลานกว่าต่างว่าต่างเมืองปูมีคนเท่าอยู่ในเมืองไต้ตุกข้าปลายปังตึกอาไรเฮ็ดกินชวนให้น้ำอะไรเอาข้าวเอาน้ำกับกำปลายปังตึกตั้งหอลังตั้งหลังก็เปื่อยมายาเฮิรนชอกเฮิรนเอาไผ่เผาหมักโรคแตกเสือเฮ็ดในดิ๊กในี่ขนมมันเป็นยังไงคะ ันความเมันกันหนังเก่าเนี่ยกวน,ะกนปลายเพศซึกตีเมืองกึ่งหลู่ตั้งจอยแถมเขานำตั้งกินกวนปลายเพศซึกนี่ขณะนะมันเป็นแบบตังกีตุ้่ค่ะตู้งอ่ากึดหูก้นหมอกสามปากไปลายไปจ้างปลอกขึ้นเฮือนทบตั้งหยับเผือดตากินตาย,ยำ่ำเลยค่ะมันเป็น,น,ปน,นเรื่องเลค่ะจ่าปานกวนคือใจเขาค่ะข่าววนว่าพวกขนายกว่าตั้งนานนั่นเจ้าคือใจเขาค่ะในี่ตีหายหลาย ก้อยกาอันในพื้นทียุมอันยุมเต้นในก็อยู่ที่ตั้งวุฒิเผื่อตั้งวุฒิมันนี่กันนะยอดปืนตีหาหลายกอบสังลานเลยหนึ่งไต่หัวขาเก็บซึกก้นเมืองไต่หัวขมไข่เฮ็ดเปิงปอกจอาปกว่าอยู่เมืองปืนหมักเจือก่อมไข่ปอกขึ้นเฮือนกว่าอยู่เมืองเปิน้นกว,ว่าช่งเฮ็ดหผลเฮ็ดเฮือนกว่าเฮ็ดลูกเลี้ยงลูกลอเปิน้นมีลูกมีเมฆก็เอาก้นมืองเปิน้น มาห้องเอาดังเงินดังยี่กว่าจอมแทงน,นคะคนระับเนาะเฮ็ดสัางเหลี่ยมก้นมือไตเฮาขามขรเฮ็ดซึกไตเฮาขาละอ่าพอบนว่ะพอสูม,มาคารายมือไตพอสูม,มาเก็บมาเก็บสูกว่าเฮ็ดซึกสูช้ำไปอ่าอันนี้ข้อความในดจมันก็ใจอย,อยู่ก้อยกาสูกเก็บกว่ามันใจแรงกว่ายื้ผู้ะนะ ha ha ha. An, เขียนเฮาขามือเหลียวมือเหลียวในซึกไตเฮาขาในนะครับเนาะซึกไตเฮาขาในกับยื้ผู้เขียนใจแชรกเหมือนแต่ว่าผู้เขียนเนาะคำมันจุ่มอ้อยลีเจื้ออันมา หยิบในแผ่นลิ้นใต้อันมาปีกินโปมิวันคนเมืองใต้เอาค่ะแต่๋ยวทำเป็นอุ้ยหลีเขาเชื้มันอันปีนกินใต้เอามากกูยาวข้าวหือเมลียวเชื้อต้เอาค่ะมันจุ้มมังเจอก็ทํากว่าปึงอิงเสีาถูกไล่เจ้ามีอ่าเชื้อมจุ้มใจแถมเครื่องใจเครื่องตืมว่าเป็นลองกินลองยำลองกว่ามาจะไอเกาะอ่าปองกันเข้าใจกันหัวไม่หัวม,มือกันมันเหมือนยังไในนณะอ่า ยิบมันไปได้ไหมครับบางตึกบางบางอันเขาขาเลยหันในข่าวในข่าวเหมือนจะเขาขาหันเลยหันในวิดีโอไหมครับมังอันก็บางตึกมีตั้งซึกไตเขาขามีตั้งซึกโอลี่วัดห่องมีตั้งจุ้มซึกมนันทำโฮมมือกันสิอยู่ในจุ้มเหลวกันสิทำยืดซึกไตเขาขาแทงผ่ายหนึ่งในขนะ อันใจว่าข้าวเป็นใจไผายเชื้อไตผายล้วไผาหนึ่งใจข้าวมาลัดข้าวลัดจ้าวหมันเขาขายยำหั่นเนอ่าวิดีโอในขณะในคลิปวิดีโออันลงในข่าวในโซเชียลมีเดียในพิษผู้ก่อน้ายจะไหนในขณะ,คะเป็นเจ้าไหนครับว่าเป็นลองหมักมือจืนยำว่าเป็นลองอ่าลวดลองกว่าลองไปลวดกาจะไหในขณะก็มักเจอก็ผันใจเป็นของกาซึกงมันในขณะมันเป็นเจ้าไหนครัมื่อเลี้ยวอันเป็นผู้เขียนเขาก็ขึ้นเป็นอ้วหลีเขา ันเปลนเนื้อเลือดเลียวกันอันหอาขาเปลนดูเลยห่มมือกันดูเลยอวันกันเฮ็ดลองกันอะไรกันเมื่อสิดูอวันกันห่มรวมอ่าเอาลองห่มรวมปันปมมีมันก้นเมืองเกล็เข็มนอนก้นเมื่อซ้ำขึ้นมาอ่าพิษหมอกันหิมตีอยู่ตีกินกันหิมนาตีกันนาตเก่านาติมาเป็นยังไงครับเก่าหยอบมามาหมัดเก่าเอาขาดตัวในเข่า กูว่นอันป่นมาในนี่แค่นอว่าเป็นอันในขาเป็นใจเผลายค้ายันหลัดเป็นวงกลางอ่าอันว่าเอ่อมว่าเป็นคเขียวเงียบซิโคนไรอันในเ้าขาเกาะหันจอมว่าเป็นโคนไรกับเงียบเขียวอันในเ้าขาเกาะหันจอมนแค่นอห้าขาหักด้านศอฝ่ายยันไปเป็นเจ้าครืองไตหนังกันอีิรูใจโคนไรกับเงียบเงียบเขียวเ้าขากกาะอิรูใจอมันใครหันคเขียวมันเงียบเงียบคนไรเ้าขาเกาะอิรูเจอมันใครหันยันทางหลาเป็นเจ้าครืองไตหนังกันมามัดกันยื้อกันเป็นผู้เข็นกันอยู่ อ่าก่อนเปินมาเปีกินไตเขามาเป็นจุ้มปลาแล้ก็ลีบไา่แล้ก็เยาะมาเป็นคนไล่ก็เยาะคนลีเขียวก็เยาะในะคณะใน,นขาย้อนหลัดเป็นวกกงกางไว้นะครับข้ามจะเป็นจเจ็บไผ่อะไรแบบหนึ่งสิหลาจุ้มเหลียวมียนันใจคณะมันเข้าใครตุกย้อนอยู่มือเหลียวในใครหันหลังสึกไตเอาขาพร้อมกันป้องใจกันอ่าอย่าปเปียวหลังมักมีไปมากมีสุนทูเผาสุนทูมันสิอ่ามาเขียนกันยิ้มกันอยู่ที่ในเด็กในคณนะ ใชนไหครับตัวหนาปมีกลุ่เมืองใต้อีกหนึ่งอ่าอันลูกคนหนุ่มใต้เขาคขาลูกว่นลูกหลานไปกาดกวาดต่างวันต่างเมืองเนี่ยเข่าหันจอมเข่าเฮ็ดช่างแหลมปลายหลานเลยเขาขากัดเฮ็ดซึกอก็มันเจ้าเขาข่ายเฮ็ดซึกอต้ผ่าโคไล่เกาหลีผ่โคเขียวก็ยากเขาข่าขึ้นก่ายืดเนื้อเร็วๆกันก่ายืนขึ้นมันมีพร่องดีจังคัะ มันเอาลูกโปอมีคนมื่อไตกัดตายไงไตดอกไต่ขึ้นมั่หูกันตายไงโปอมียขาเลี้ยงมาที่มือผัดติน้นตาสองนิ้วกับกินกับมือดันเก็ดหอยในขนัเาานเ่อมเหยื่อม้าดูไรเฮ็ดกินการเลี้ยงโปอมียกว่าเฮ็ดซึ้งทำขึ้นกว่ายืดไต่ดอกไตต,ตายอ่ะมีผ่านลีทั้งมามันเป็นพ่านลีตาคนก็เลยคนหนึ่งอันหันปุ่นสุนโตหันลองไปมักมีตัวเจ้าเก่าสิ อ่าเอาลูกปลาเมลาก้นมือกับเฮ็ดขัดใจาไปตีไปมือสีเอาปื้นยี่กันแขนตีอยู่ดีกินกันหิมตีอยู่กันปวดตาตที่เฮ็ดไปมักมีฉุนตัวนั่นไงมันมใจตาเจาเคลืม่มใจตา,จตาวันมือมันมใจตาอ่าลูกหลานก้นคือไตในขณะมันเป็นลูกตาปลายมักมีฉุนตัวนั่นก็หงนะครับวันในข่าวว่ามาหลัดในข่าวก็ว่าอ่าลองปองอ่าลองอุปโอ ลองหันถึงขาเขาก็ว,ว่าในขณะมือในได,ได้มันเป็นยังไงค่ะให้ขีนหน้าผ่านเจอในขนมปันขาวอีหนึ่งนี่ค่ะทา้งเพชรปูหรือหยุดทูปก็ผักติดตามใส่ตะไคร้กดไลค์กดแชร์ปันปันนินปันเฮียงในขนมเขาขวดทีมาให้งาน,นปันเลออุปโภคพี่น้องเขาแทงในตั้งหนาเนี่ยในขนมไม่โชคขะ